เราสามารถออกแบบการตัดกรามคนไข้ทั้งสองข้างนะครับให้ออกมาเท่ากันเหมาะสมรับกับรูปลักษณะของใบหน้าได้มีความแม่นยำในการผ่าตัด ก็ข้อดีของการผ่าตัดกรามด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับเราสามารถเนี่ยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับเข้ามาช่วยในการออกแบบผ่าตัดกรามนะครับโดยมีการทำลักษณะที่เรียกว่า 4D นะครับซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของผมซึ่งอาจจะมีการสแกนใบหน้าแล้วเราทำ CT สแกนเนี่ยให้กับคนไข้นะครับจากนั้นเราก็นำผลของการทำสแกนใบหน้ากับการทำ CT สแกนเนี่ยเข้ามาร่วมกันในการวางแผนดังนั้นเนี่ยเราสามารถออกแบบการตัดกรามคนไข้ทั้งสองข้างนะครับให้ออกมาเท่ากันเหมาะสมรับกับรูปลักษณะของใบหน้าได้มีความแม่นยำในการผ่าตัด การผ่าตัดกรามเนี่ยเป็นคำถามที่ได้รับการสอบถามเข้ามามากว่ามีความจำเป็นต้องการใส่สายเดรนไหมสายเดรนนี่คือสายเดรนเลือดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าการผ่าตัดกรามเนี่ยเป็นการผ่าตัดในปากนะครับมีโอกาสที่จะไปโดนเนื้อเยื่อบริเวณรอบๆได้โดยเฉพาะข้างๆลิ้นดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเลือดออกซึมออกมาหลังจากผ่าตัดได้การใส่สายเดรนหรือระบายเนี่ยเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการคั่งของเลือดซึ่งเมื่อการเกิดการคั่งของเลือดเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้เนี่ย มีการบวมอย่างมากแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะส่งผลไปให้ อุดกั้นทางเดินหายใจได้ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนซึ่งอันตรายมากถ้าไม่ได้รับการแก้ไขคนไข้อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ การวางแผนอย่างที่ผมบอกผมก็จะมีการสแกนใบหน้าถ่ายรูปคนไข้แล้วก็ส่งคนไข้ไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วเราก็จะนำผลทั้งสองอย่างเนี่ยเข้ามาประมวลผลมาออกแบบสำหรับการตัดกรามนะครับผมก็จะมีการดูแบบของการตัดกรามแนวตัดนะครับให้หลบเลี่ยงเส้นประสาทนะครับทำให้ลักษณะของกรามที่เราตัดออกมาเนี่ยสองข้างเท่ากันเราจะได้แนวตัดกรามออกมาที่สวยงามนะครับเป็นเส้นตรงเรียวนะครับแล้วก็ยังสามารถทำให้สองข้างเนี่ยเท่ากันได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าการผ่าตัดกรามด้วยมือเปล่าโดยไม่ได้มีการออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะขาดความแม่นยำคุณหมอจะต้องมานั่งเล็งเองในห้องผ่าตัดอาจจะใช้ดินสอสีลากเส้นซึ่งเป็นวิธีซึ่งทำกันมานานแล้วในปัจจุบันในเมื่อเรามีเทคโนโลยีในการออกแบบนะครับมีคอมพิวเตอร์มีดิจิทัลเข้ามาเราก็นำมาใช้ร่วมกับการผ่าตัดดังนั้นเนี่ยความแม่นยำมันจะสูงมากคนไข้ จะได้รับการผ่าตัดที่แม่นยำเราจะเห็นว่าคนไข้ที่เคยมาปรึกษาผมเนี่ยไปผ่าตัดมาโดยไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ออกแบบหรือยังไงก็ตามเนี่ยกระดูกที่ตัดออกมาอาจจะแหว่งสองข้างไม่เท่ากันบ้างเป็นรอยขยิกขยักอะไรเงี้ยนะครับทำให้คนไข้เนี่ย ไม่มีความมั่นใจถ่ายรูปออกมาแล้วทำไมกรามสองข้างไม่เท่ากัน ตัดข้างนึงเล็กข้างนึงน้อย แถมยังขอบไม่เรียบอีก ดังนั้นเนี่ยการผ่าตัดด้วยคอมพิวเตอร์มีการออกแบบเนี่ยจะให้ผลลัพธ์ที่คนไข้พอใจแล้วก็แม่นยำมากครับ